มันถึงได้ลำ <laughs> เนี่ยมือ
ไม่ได้ล
มันเห็นมือนึกว่าเขาลำสินะ
อืม
เนี่ย เขาเอาออกมาข้างหน้าไงน้อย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 
ไหนจับปูดำไปไหนล่ะเอาจับปูดำมาให้จับหน่อยดิ
รู้นะนะเอาจับปูดำ อันนี้
ไหนจ้ำจี้อ่ะจ้ำจี้ไหนจ้ำจี้จ้ำจี้ผลไม้ จ้ำจี้ผลไม้
ไหนจำจี้นี่ไงจำจี้อ่ะ จำจี้
จ้ำจี้ผลไม้แตงไทยแตงกวานะ
มันไม่มีจำจี้มะเขือเปาะแปะนะ
เออ เอาจ้ำจี้จ้ำจี้อ่ะจับปูดำหน่อยนี่จับปูดำใหม่ยายเปิดจับปูดำให้ดูหน่อย ไหน โอ้โหจับปูดำโอ้โหเก่งมาก อ่ะไหนดูวันคริสต์มาสหน่อยวันคริสต์มาสหน่อยอ่ะ ลำวันคริสต์มาสวันคริสต์มาส อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังวันคริสต์มาส เอ็กซ์มาส อ๋ออันนี้มันจับปูดำแล้วลูก
น้อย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  น้อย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 
เออโอ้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 
น้อยน้อย รู้มาก น้อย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 
ห้า
กระลอมกันแล้วมันตัดเล็มให้มันเข้ากัน